ลองดูก่อน
มาทางนี้นะพ่อบอมมาทางนี้
หนึ่งสอง เฮ้ย
อุ้ยขอบคุณสวยหนึ่ง
หนึ่งสองสาม ว้าว
ไม่มันจะลงชักโครก
หนึ่งสองสาม
จะลงชักโครก บอก yimyam tv สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาคลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่ศรีราชา แล้วเราจะมาพักที่บัลโคนีคอร์ทยาร์ดศรีราชานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักแล้วนะ เอ๊ะหนูยิ้มหนูแย้มพาแม่ปุ๋ย และพาเพื่อนๆไปดูห้องพักหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงอันนี้คือ
อ่ะแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้
ทางเข้าตรงไหน อันดับแรกก่อนเปิดประตูเปิดประตู
อันนี้ทางเข้าห้อง
อ๋อพอเข้าห้องมาปุ๊บเจออะไรเอ่ย
แล้ว
เร็วๆค่ะ
เจออะไรเอ่ย
แล้วก็เจอตู้เย็น
ตู้เย็นมันเป็นยังไงบ้างคะตู้เย็นสองประตูเหรอ
ตู้เย็น
ว้าว จุของได้เยอะมาก
มีน้ำให้เยอะนะอ่า
มีน้ำให้
แม่
เยอะแยะเลย แล้วก็ตรงนี้คือที่วางของนะคะ
แล้วส่วนไป
ตรงมาก็เป็น ตรงนี้คือโต๊ะทานข้าวนะคะ
นะ
ได้การ์ดด้วยเหรอ
แล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่งห้องครัว
แล้วตรงนี้ ว้าว ห้องครัว
ห้อง
น่ารักมากๆเลยแม่ปุ๋ยชอบมาก อบอุ่นมากเลยมีอะไรบ้างเหรอ
จิ๋วกระจิมลิดกับน้ำ
อ่างล้างจาน
อ่างล้างจาน
มีแก้ว มีแก้วน้ำ
แล้วก็มีที่วางแก้ววางจานวางส้อม
เวลาล้างเสร็จใช่ไหมคะเตาแก๊ส
แล้วก็ เตาแก๊ส
เตาแก๊สนะคะ
กันร้อน
เสร็จแล้วก็มี มี มีเขียงให้ด้วยเหรอ เสร็จแล้วก็มีอะไรเอ่ย ตรงนี้คือการน้ำร้อนแล้วก็ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
อู้ที่นี่มีนะหรือเปล่า จานชามหรือเปล่า เห็นว่ามีเตาแก๊สให้
นี่
โอ้โอ้มีฝา มีฝาครอบสำหรับอุ่นอาหาร โอ้ ดูสิ เขาคือเข้าใจรายละเอียดเนาะมีแบบที่จับร้อน
ก็คือครบเซตอ่ะ
มีผ้าไว้จับ นั่นโน่นนี่
ตู้โอ้ยตู้ไว้ซ่อม
เอาง่ายๆคือเหมือนอยู่หอพักอ่ะ เหมือนอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่ไง
ว้าวจานมีที่เปิดขวดไวน์
อ่า มือระวังมือ
ไม่มีจานนี่
แก้วกาแฟ
มีสิคะ
โอ้เยอะมาก นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหทำกับข้าวได้เลยอะมีกระทะ มีตะหลิว มีหม้ออะไรให้เรียบร้อยด้วยนี่เดี๋ยวจะให้ดู
มีห้องลับ
ว่า มีห้องลับอะคือห้องอะไร
เนี่ย เอ๊ะอะไรอ่ะห้องนี้
คือมันอยู่ตรงเนี้ยมองไม่เห็นเนียนๆเลยนะ
ดู
เนียนๆเลยมันคืออะไร จ้าดา ว้าว มีเครื่องซักผ้าด้วย
ใช่ห้องนี้มีเครื่องซักผ้าด้วย
เจ๋งมากๆ เลยอะ
ตอนแรกยิ้ม รู้ว่าอันนี้มันเป็นประตู ยิ้มลองเปิดยิ้มเปิดไม่ได้มันก็เลยต้องเปิดแรงๆมันจะเปิด
อ่า
มันซ่อนคือเขาซ่อนไว้ซะเนียนเลยโห มีเครื่องซักผ้าด้วย
เออ
ตอนนี้คือเราไปอาบน้ำอะไร
ยิ้มว่ามันต้องเป็นอะไร
เล่นน้ำเสื้อเปียกชุ่มน้ำเปียกก็มา อบผ้าตรงนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะ
เออจริงๆแล้วมันจริงๆแล้วมัน
พอเดินออกมาปุ๊บ
ตามนี้มาแล้วก็จะเจอโต๊ะ
อันนี้
ที่วางของและก็ห้องนอน
ค่ะ โอ้ห้องนอนเปิดยังไงคะ
ทานข้าวว้าวนี่ค่ะ
โอ้ ยอันนี้ห้องนอนของใครเอ่
ยิ้มแย้
ย เช็คหน่อยสิเตียงเด้งดึงหรือเปล่าหนึ่ง
ม
สองสาม โอ้โห เตียงเด้งดึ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 ง
มีวิวด้วย
มีวิวเป็นยังไงอะห้องพักห้องนี้มีวิวเป็นยังไงบ้างหนึ่งสองสาม
จะบอกให้
ว้าว นี่คือห้องพักของเรานะคะ ดูสิ ติดกับสระว่ายน้ำเลย มีสไลเดอร์เลย โอ้โห
แต่มาอันนี้มันอยู่อีกตึกหนึ่ง อันนี้ใช่โรงแรมเดียวกันหรือเปล่าอะ
ใช่โรงแรมเดียวกันค่ะ
ใช่เลย
มีหลายตึกนี่เราอยู่ตึกหนึ่งสองสามสี่
ที่นี่เลยเขามีหลายตึก
มีห้าตึก
ห้าหก
โอ
อาจจะห้าหกตึกอ่ะ
้
ดูสไลเดอร์น่าสนุก
โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์ มีพี่กำลังสไลเดอร์ลงละชึ
ดี
บ
จุ๊ม
ดู โอ้ยยิ้มแย้มอยากเล่นไหม
อย่า
ไปเร็วไปดูห้องน้ำดู
หนูยิ้มหนูแย้มยังไม่เคยเล่นสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้เลยนะคะ
อ่ะไปเร็ว
อ้าว ตรงนี้มีอะไรอีกคะ ตู้เสื้อผ้า จึ๊บ ตรงนี้จะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานนะคะ หมดแล้วเหรอคะ
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ
ห้องน้ำนะ ถ้าเราปิดประตูแล้วเรายังไม่เปิดไฟนะ แล้ว
อ่ะค่ะ
มันปิดเอาไว้แบบเนี้ย
อ่าค่ะ
เราแบบมันมืดๆนะ เราปิดเอาไว้แบบนี้ เราจะไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เราตามหาอยู่นะว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนวูดเนียนมากเลย
ใช่
พอเข้ามาปุ๊บนี้
มีอ่าง
ว้าว ห้องแค่นี้ก็มีอ่างด้วยเหรอโอ้โห
มีอ่าง
มีครบเซตเลยนะ มีอ่าง โอ้ โอ้ยดาวละวันนะคะ แล้วตรงนี้ชักโครกก็มีเป็นชักโครกอัตโนมัติ มีปุ่มกดให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแยกที่อาบน้ำให้ด้วยนะคะ มีฝักบัวอะไรให้เรียบร้อยไป
แล้วก็นอกจากห้องนี้เราจะมีอีกห้องหนึ่ง
ฮะ
อ่ะมามาดู
มีสองห้องเหรอ มีสองห้องนอนเหรอโอ
ตรงตรง้ตรงนี้มีห้อง
เข้ามาตรงนี้อ๋อ
แขก
นี่ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกมีโซฟา มีทีวีอะไรเรียบร้อย อุ้ย เมื่อกี้ใครเห็นใครตีลังกา
มาดูอีกห้องหนึ่ง
<laughs> หนูแย้มตีลังกาเหรอเนี่ย
ส่วนห้องนี้
จ้าดา โอ้โห เช็คเตียงก่อนเลย ตูมอันนี้คือเป็นห้องนอนเตียง เป็นเตียงเดี่ยวแต่เป็นเตียงที่ใหญ่นะคะ
วิวเหมือนกันค่ะ
ว้าว
อันนี้ใกล้เข้าไปใหญ่
ว้าว วิวสวยมากเลย โอ้โห มีสองห้องนอนเลย แล้วห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ห้องนี้มีไม่มีห้องน้ำหรือเปล่า
นี่ค่ะ
มีเหรอ
ที่เดียวกันเลยค่ะ
อ๋อเดียวกันปิดประตูเหมือนกันเลยเหรอคะ
ค่ะ บายบา
บ๊ายบา
ย บายบาย
ย โอ้พอเข้ามาปุ๊บอะคือมองไม่ไม่รู้เลยนะว่าห้องน้ำอยู่ไหน ถ้าเราแบบ
อืม
ต้องเปิดมาดูตรงนี้ จ้าเอ๋
โทนสีอบอุ่นดีอ่ะ
มีอ่างล้างหน้า
ดูโฮมี่โฮมี่
และตรงนี้แม่ปุ๋ยชอบมากที่โรงแรมเนี่ยเขาให้แบบว่า อุปกรณ์แปรงฟันยาสีฟันเป็นหมวกคลุมอาบน้ำเป็นโลชั่นเป็นอะไรอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะ
แย้มดูนี่ แย้ม
มีในประผมด้วยนะคะ
แย้มดูนี่
แล้วก็มีอะไรอีกหรอตรงนี้อู้อ่างอาบน้ำเหมือนกันเลยนะคะ มีชักโครกด้วยชักโครกแบบมีเป็นกดอัตโนมัตินะหนูยิ้มหนูแย้มชอบมากเลยมีหลายโหมดมากเห็นไหมคะมีแบบโหมดเป็นผู้หญิงโหมดแบบฉีดแบบนี้ฉีดแรงฉีดเยอะฉีดน้อยอะไร
ไม่เอาไม่เล่น
แล้วแต่ว่าเราชอบนะคะดูสิมีที่อาบน้ำแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะคะ
ไม่ไป
อ่ะเด็กๆเด็กๆจ๋า พร้อมเรียงจ๋า
เอ้ยชอบไม่ได้
พร้อมเรียงจ๋าวันนี้แม่ปุ๋ยมีอะไรมาซ่อนให้หาอีกแล้วแต่นี่เด็ดมันเคลื่อนไหวได้ด้วย
รู้แล้วว่ามันคืออะไร
เอ
ยังก็รู้แล้ว
อ่ะให้หนูยิ้มหนูแย้มไปหลบอยู่ที่ห้อง
อ
มันคืออะไรอ่ะ
ครัว
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์
อ่ะ ให้หันหน้าหาเนี่ยครับ
อย่าเพิ่งหันมานะอันนี้แม่ปุ๋ยจะคุยกับพ่อบอมก่อนสองสาม ว้าวสุดยอดเลยอ่ะสวยมาก
ดูได้ไหม
สวยมากไม่ได้ค่ะสวยมากสวยมาก
ไม่ได้ไม่ได้โทษ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปซ่อนนะ
สวยมากดูสิสีสันแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะ
ทำไมดูไม่ได้
สีสันสวยสดใสมากเลยพ่อบอมลองลองไปให้ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะดูนะดูนะพ่อบอมนะดูพ่อบอมนะดูพ่อบอมนะ ดูนะ มันเคลื่อนไหวได้
หลับตาหลับตาห้ามแอบมองนะ
ห้ามแอบมองนะ หนึ่งสองสาม
อ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวให้แม่ปุ๋ยกับพ่อบอม
อ่ะ
แบ่งกันไปซ่อนเอาแม่ปุ๋ยไปซ่อนเลยเดี๋ยวพ่อบอมจะไปซ่อน
หนูยิ้มหนูแย้มห้ามมองนะเดี๋ยวมาดูพ่อบอมกัน ตัวแรกใช่ไหมคือเรื่องด้วยที่มันอะ เคลื่อนไหวได้เวลาเราหมุนหมุนเสร็จเงี้ยหมุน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 เยอะยิ่งเยอะยิ่งบินเยอะนะเสร็จแล้วเราต้องหาอะไรทับมันนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะบินหนีเราต้องหาอะไรทับไว้ โอเค เด็
มาพร้อมกันมาพร้อมกัน
กๆมาพร้อมกันตามหาผีเสื้อที่ซ่อนอยู่แต่แนะนำไม่ให้จับตัวผีเสื้อนะ
ต้องเดินจับมือพร้อมกัน
อ๋อผีเสื้อแบบนั้น
ให้จับอันอื่น
ไปดูเลย
อ่าค่อยๆนะ
ต้องจับมือด้วยกันนะ จับมือกันกติกาคือจับมือกัน
ใช่
ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด
อ้าวนี่ไง
ไหนมันอยู่ไหน
นี่
ขึ้นมาแล้วก็ปล่อย ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมือยกหนึ่งสองสาม
ปีกมันพัง ปีกตัวนี้พังนะ
ปล่อย
หนึ่งสองสามปล่อยมือเฮ้ยหนึ่งตัว
ปล่อย
อ่ะมาวางไว้ตรงนี้เลย
มันเป็นอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นอะไรอะ
ได้หนึ่งตัวแล้วนะ
เจอแล้ว
เฮ้ยหนูยิ้มแอมฮะ
บอกว่าจับมือจับมือ
ไม่ให้จับนะต้องยกขึ้นนะไม่ให้จับตัวผีเสื้อนะยกขึ้นว้ายบินหนีบินหนี เฮ้
เดี๋ยวจับมืออ่ะเดี๋ยวยิ้มมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวพ่อบอลจะ
ย
มาแล้วเยี่ยม
อ่าวางไว้ตรงนี้
นั่นนั่น
เดี๋ยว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  มันบินมันบินมันบิน
ได้กี่ตัวแล้วจับมือกันจับมือกัน
จับมือกันนะ ไหนคะ นี่เหรอเจอตรงนี้เหรอ ว้าย
ไม่ต้องวางกว้างเลย
อ่า
มีในห้องมีไหม
เอ้ย มื่อกี้พลาดไปพลาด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 
ไม่บอกที่ไหนก็แล้วแต่
อ่าเขากำลังตามหาอยู่ กำลังก้มก้มได้ค่ะก้มได้
อันนี้เป็นเป็นแฝดตัวติดเป็นฝาแฝดตัวติด
เป็นฝาเป็นฝาแฝดตัวติดกันตามตอนนี้เข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะ
นี่ ไม่มันจะลงชักโครก
หนึ่งสองสาม
มันจะลงชักโครก
โอ้โห
บอกแล้ว
อะไร
ผีเสื้อบินลงจากโคก
ยังบอกแล้วไงว่ามันจะอุ๊ยปีกมันจะขาดแล้ว
ไม่เป็นไรแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยจับได้แม่ปุ๋ยเอาวางแนบๆเดี๋ยวแม่ปุ๋ยไปล้างมือโอ้ยวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
เอาไปใส่ไว้นั่น
ไม่มีอันนี้ก็
ห้องนี้ยังมีอีกหนึ่ง
โอ้
ติ๊กตัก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 
อ้า ยใกล้ใกล้จุดที่เจอ
อ่า
ใกล้ใกล้
ไม่ใบไม่ใบเออ
จุดที่เจอมาแล้ว ว้ายบินไปแล้ว หนูยิ้มเจอเก่งจังเลยอ่ะ
ห้องนี้จบ
นี่
ไหน
ยังขอบ้าง
บิน
แม่จะเอามาจิ้มคอ
บินไปแล้ว
นี่
โอ้โหบินบินบิน
ยิ้มแล้ว
หมดแล้วเหรอห้องนี้
ไปกันต่อ
ไปแล้วไปด้วยกัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วหนูย้ำใกล้กว่าหนูย้ำใกล้กว่า หนูย้ำใกล้กว่า
ตรงไหนนะ
หนูยิ้มใกล้กว่า
หนูยิ้มไกลกว่าโอ้โหมีการแบบมอง
หนูยิ้มใกล้กว่า แม่ปุ๋ยใกล้กว่าติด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 หนูยิ้มใกล้ใกล้ใกล้หนูยิ้ม
อุ้ย แม่ปุ๋ยใกล้กว่า
นี่
ว้าวโอ้ยบินหนีบินหนี
หนูยิ้มจะ
บินมาอยู่ตรงนี้มาเก็บที่ห้องนอนใหม่ตอนนี้คือ หาไม่เจอตรงไหน ตรงไหนตรงไหนอะตรงไหนอะ
หอ
ไหนบอก
อุ้ย ว้าว อ้าว เจอโดยบังเอิญอยู่หมอ
ยังว่าแล้วมันต้องอยู่ที่หมอน
น
นี่
ว้ายบินมาแล้ว
มีอีกไหมอ่ะ
มีค่ะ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 
นี่ ในนี้หรือเปล่า ในนี้หรือเปล่า
ว้าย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 
อย่าเพิ่ง
หนูแย้มกลัวมันบินมาหา
อย่าเพิ่ง นี่ในนี้หรือเปล่า
บินมาหา
หมดแล้ว
หมดแล้วเรามาสรุปกันว่าเราได้ ผีเสื้อกันกี่ตัวลองหมุนหมุนแล้วก็ลองเล่นดูค่ะใครจะหมุนสีอะไร
โอ๊ย ย้ำหมุนสิ
เวลาเล่นก็แค่ ตรงเนี้ยมันจะมีหนังยางใช่ไหมคะแล้วเราก็แค่หมุนหัวผีเสื้อเท่านั้นหมุนไปเรื่อยๆได้เลยค่ะเหมือนเหมือนของหนูยิ้มอะค่ะ
ยี่โมสีนี้นะคะ
อย่างเงี้ยเห็นไหม หนูยิ้มหมุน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 ถ้าใครพร้อมแล้วบอกนะใครพร้อมแล้วบอกนะพร้อมแล้วนะ
ยิ้มพร้อมละ
ยกเลยหนึ่งสองสาม เย้ เดี๋ยวต้องฟุบอย่างนี้ค่ะยกฟุบขึ้นอย่างนี้ค่ะจะมาเล่นที่ห้องนอนเพราะมันเห็นชั้นเป็นสีขาว
นี่จับอย่างนี้ค่ะจับไปแล้วก็
โอ้โห
มันหักง่ายนิดนึง
ขาดง่ายจริงค่ะถ้าเราหมุนแรงๆมันก็จะขาดง่ายโอ้
อ่ะเอานะ เอานะนี่
แยกชิ้นส่วนเลย
อันอันนี้เกือบหักละ จะปล่อยแล้วนะแม่อยู่ก็กว้างเลย
โยนเลยหนึ่งสองสาม
อันนี้พัง
หนึ่ง ว้าวของหนูยิ้มบินสวยมาก
ลองดูก่อน
มาทางนี้เลยพ่อบอมมาทางนี้
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ยของพ่อบอมสวยพ่อบอมทำยังไงอะ
เฮ้ยพอรู้ละ
ยังไงอะ
เฮ้ยของพ่อบอมบินพุ่งมากเลย
คือจับแต่ก้นแล้วก็ปล่อยอย่างนี้หนึ่งสองหนึ่งยิ้มดูนี่
เก็บไปด้วย
ต้ม
ว้ายสวย
อย่าทำได้อย่าทำได้
โอ้ ยสวยค่ะสวยมาก
ยิ้มชอบตัวนี้
เวลาแม่ปุ๋ยมาพักโรงแรมไหนนะคะแม่ปุ๋ยก็จะหาของเล่นเอามาแอบซ่อนเอามาให้ตามหา
หรือไม่ก็เล่นซ่อนแอบ
ใช่ค่ะหนูยิ้มหนูแย้มสนุกมากแล้วก็ชอบอุ้ยหนูแย้มตัวนั้นสวยค่ะใครจะชอบ
เยอะ
โอ้ยบินจะถึงหน้าพ่อบอมแล้ว
อ่ะดูดูตัวนี้
แล้วจะวางไปเลย
โหสั้นเร็วเลย
ว้าวสวยค่ะสวยค่ะ
ขอตัวสีแดง
อย่างนี้นะหนึ่งสองแล้วก็สามอย่างนี้พร้อมกันโอเคไหม
<laughs> มีการเตรียมพร้อมนะเพราะว่าถ้ามันหลุดแล้วมันก็พลาดแล้วก็พลาดเลยนะเราต้องหมุนอีกรอบนึงไง
สอง ยังต้องทำสอง
โอ้โอ้
ของพ่อบอมของพ่อบอมหมุนไปแล้วกี่อันเนี่ย
หนึ่ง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 เดี๋ยวกันแป๊บนึง
หนึ่งอันเหรอเอ้ยเด็กๆจับดีๆนะ
เตรียมตัว
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม ว้าว
อันนี้ตัวของยิ้ม
สวยมากเลย
ดอกไม้ตัวของยิ้ม
ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้
ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้สวยค่ะสวยค่ะพร้อมแล้ว
สวยไหมสวยไหม
ตัวสามตัวนี้ของ
นะ
ดักฟังพ่อวอมนับนะ
ยิ้ม
หนึ่งสองสาม ว้า
ว้า
ว
ว
มันเป็นตัวพื้น
ตก อยู่เต็มตามห้องเลยอ่ะสวยมากๆเลยโหวันคลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มสนุกสนานมากๆเลยนะคะโรงแรมนี้แม่ปุ๋ยแนะนำมากๆเลยนะคะจบครบที่นี่เลยนะคะเพราะว่ามีทั้งสระว่ายน้ำ mini HarborLand มีสนามเด็กเล่นที่ใหญ่มากแล้วก็ห้องเกมบ่อน้ำร้อนซาวน่าฟิตเนสอาหารเช้าแบบแบ่งโซนเด็กๆเด็กๆสามารถตักทานอาหารเองได้เลยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพวกเราอะไรเหรออ่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอุ้ยบินไป
อ่ะ
บ๊ายบาย
เลย